ชนิดมาก เอารสไหนดีคะ โอ้ย my gosh อ๋อ เหนื่อย เหนื่อย โอเค ทุกคน เราไปซื้อของมา อยากนำเสนอก็คือ <laughs> เออซื้อไดเอทมาเหรอ ซื้อไดเอทมาทุกคน <laughs> Bundaberg Diet Lemon Lime Bitters Blend Australia นะคะ แต่ว่าเจ้าสิ่งนี้ <laughs> ยังไม่ใช่จุดประสงค์หลักของการทำ What do I drinks today เราจะเก็บเจ้าสิ่งนี้ไว้ก่อน นี่คือสิ่งที่เราซื้อมาหนึ่งอย่างแล้วนะเก็บไปก่อนหนักมาก สิ่งที่สอง things in my bags ก็คือ เจ้าสิ่งนี้ทุกคน ถ้าทุกคนได้เห็นวิดีโอก่อนหน้าจะเห็นว่ามันมีหลายหลาย flavor มาก เราจะเรียกมันว่า flavor แล้วกัน ของเราก็เลยเอาอันที่มันรู้สึกว่ากินง่ายกินได้ก่อน <laughs> มาลองจะลองดูคราวหน้าจะลองดูซื้ออย่างอื่นที่แบบที่ไม่เคยดื่มอะมันมาดื่มดู เพราะปกติไม่กินน้ำแครอทอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งต่อไป ปิ้งเจ้าต่อมาก็คือเป็นน้ำผักอีกแล้ว <laughs> ของยี่ห้อเนี้ย อีที่มันเป็นขวดสีส้มกับสีชมพูอ่ะ อันนั้นอ่ะ อร่อย แบบรสชาติดีเลยแหละ แต่เจ้าสิ่งนี้คือเจ้าสิ่งใหม่ที่ปกติแล้วนี่ไม่ดื่มเว้ย เพราะว่ามันดูสิ ดูความเขียวของมัน นี่เป็นคนไม่กินผักอยู่แล้วไง ก็เลยทำไมเราจะต้องกินน้ำผักด้วย เรากินน้ำผลไม้ก็พอแล้ว แต่ว่าอยากลองก็เลยซื้อมาลอง นี่ได้ตั้ง 5 ดาวนะ เป็น Goodness Green Pear Pink Ladies Apple Banana Banana นี่ก็ไม่กิน banana อีกเหมือนกัน Cucumber Spinach and Kale ตาย เดี๋ยวมาลอง ลองก็ได้ อยากรู้เหมือนกันรสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็มีอุปกรณ์ส่วนตัว <gasps> อันนี้มีขวดชา ที่ยังไม่ได้ต้ม มีชาหนึ่งอัน มีขยะที่ยังไม่ได้ทิ้งจากการกินคุกกี้ เติมลิปหน่อยหนึ่ง วันนี้ windy มากเลยอะที่ซิดนีย์ windy มากอันเนี้ย ลมเหมือนจะแอบเขาเรียกอะไร รู้สึกหนาวเบาๆ ก็มี Hi-Chew ที่เอาไว้เพิ่มน้ำตาล เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้แบบวูบวาบวูบวาบบ่อยมาก แต่ว่าจริงๆอยากได้ช็อกโกแลตมาติดกระเป๋าไว้แต่ยังไม่ได้ซื้อ ทุกคน นี่เจ้าสิ่งนี้ V8 หันไปทางไหนก็ V8 อันนี้ได้ 5 star ได้ 5 ดาว เจดึงเห็นไหมได้ 5 ดาว ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นน้ำผักน้ำผลไม้ 1 ลิตร 25 bottle recycle ตรงนี้ Best before 21st January 2002 next year เวลา 11:35 Pack in Australia from less than 10% Australian ingredients โอ้ตรงเขาบอกว่าไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่น้ำตาล no added sugar นะครับ หมายถึงว่าไม่ได้เพิ่มเข้ามา ไม่ใช่ไม่ได้ใส่แต่คือไม่ได้เพิ่มเข้ามา Source of vitamin A and antioxidants vitamin C มีวิตามิน A แล้วก็มีวิตามิน C ด้วย Check me the good naturally settles เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆ โดยเฉพาะวันหมดอายุนะ ต้องดูด้วย ไม่ใช่แค่ดูว่าสภาพมันดีไม่ดีแต่ต้องดูสภาพวันหมดอายุด้วย มา กลัวซื้อมาทิ้งจังเลยอะทำไงดี ถ้าซื้อมาทิ้งจะทำยังไงวะ อุ้ยท้องร้องโอเคทุกคน ขอดมก่อน อ่ะ สีมันส้มๆ มันใช่มีส้มสิ ใครบอกไม่มีส้ม กลิ่นมันก็ไม่ได้น่ารักเท่าไหร่เลยเอาจริง กินได้นะ มันมีกลิ่น pineapple อะกลิ่นสับปะรดแบบแปลกๆอะแล้วก็มีกลิ่นแครอทที่โดดจึ๋งขึ้นมา อืม <laughs> ก็อร่อยอยู่นะ ก็รสชาติก็ใช้ได้อยู่ ก็เหมือนกินน้ำผัก ไม่สิ เพราะว่ากลิ่นแครอทมันโดดขึ้นมาเลยรู้สึกว่าเหมือนกินน้ำผัก เออ แต่ก็ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่เท่าไหร่ ทุกคน ตัวถัดมา อันนี้ก็ได้ 5 star rating เหมือนกัน Original Juice Co Places Juice Banana เขาก็ยังใส่ banana มาอยู่ โอ้ ก็ใช่สิ เขาก็เขียนบอกอยู่ว่าเขาใส่ banana มาอะไรวะ Cucumber Spinach Carrot ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สีผสมอาหาร หรือว่าสารปรุงแต่ง แล้วก็ no preservative สารกันบูด Shake well before opening เขย่าก่อนดื่ม เก็บในช่องฟรีซต่ำกว่า 4 องศา Best consumed within 4 days after opening พยายามดื่มให้หมดภายในวันนี้ เพราะว่าขวดมันเล็กมาก <laughs> เหลืออันนี้ต้องดื่มให้หมดภายใน 3-4 วันเหมือนกัน มี antioxidant สูงมาก วันหมดอายุวันที่เท่าไหร่เอ่ย 7 June 2021 วันนี้วันที่เท่าไหร่ อ๋อ ยังไม่กี่เดือน เขาบอกให้เขย่า เขย่า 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 โอเค ทุกคน โอ้ย แม่งสีแม่งโคตรกรีนเลยอะ อยากร้องไห้ แกะแล้วนะ เอาแล้วนะ มาดูความเขียว มาดูความเขียว เฮ้ย พอก่อน เฮ้ย ทำไมมันมีตะกอนเยอะจัง อื้อหือ กลิ่นโคตรเหม็นเขียว ทำใจให้แบบ เอาแล้วนะ ทำทำไมเนี่ย ทำทำไมเนี่ย ทุกวันเนี่ย กลิ่นมันแย่อะ กลิ่นมันแย่อะ มันไม่ควรใส่บานาน่ามา เอาจริง ไม่ค่อยมีรสชาติแบบว่า มันไม่หวานเลย โคตร อื้อหือ มันได้ 5 ดาวมาทุกคน เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ก็ต้องดื่มๆเข้าไป จริง เจนนี่จะกินหมดขวดจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ คือมันดื่มเข้าไปแล้วกล้วยอะ กล้วยแบบ มันนึกถึงกล้วยอะไรอะ กล้วยน้ำว้าที่มันสุกแบบสุกสุกแล้วอะ ที่เปลือกมันเป็นสีดำอะ <laughs> กินแล้วมันให้ความรู้สึกนั้นจริงๆอะ แค่นี้แหละ เจ้าสองสิ่งนี้ ก็ไว้เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า มันจะหมดไหม หรือว่ามันจะไม่หมด มันก็น่าจะหมดแหละเอาจริง ต้องทำให้หมดหมดเสียดาย นี่ซื้อมาตั้งหลายตังค์แน่ ไว้กลับมาพบกับ What Do I Drink ใหม่ละกัน บาย